ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 4 นะคะ ประจำวันที่ 4 มกราคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า มีคนคิดถึง จะมีคนมาหานะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ วันนี้นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำแม่น้ำทะเล หรือแม่น้ำต่างๆนะคะ หลายๆคนมีโอกาสได้เดินทางไปกับครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวไปทำบุญนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างดี คุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภได้เงินนะคะ เดินทางค่อนข้างดีนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่ คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่ดิน คิดเรื่องทรัพย์สินนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ มีโอกาสได้เงิน ใครที่รอคอยนะคะ รอคอยเพื่อนนะคะ จะมีคนมาหาที่บ้าน มีคนคิดถึง จะมีคนติดต่อมานะคะ มีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือคนที่คุณรอคอยนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนเก่าเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนสมัยเรียนหรือได้คบกับคนเก่าๆนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวไปทำบุญ ไปสถานที่ต่างๆ หรือไปต่างจังหวัดด้วยกันนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีแดง สีฟ้า สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 601 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ